แมตช์ห้าเซ้าจิงแชมป์หญิงสแมคดาวเจ้าของแชมป์เชน่าเบสเลอร์เจอกับลอนดาราวาซีอาสูกะเพอร์ลี่โนแลนและยูริชุดใหม่รัวๆตอนรับเลเซอเมเนียอีพีต่อไปชุดใหม่มากันเพียบ แต่บางคนเอาชุดใหม่มาโชว์ซะแล้วเบอร์ <laughs> ซี่ผู้ยังไม่มีชุดใหม่กับเขาเฮ้ยมีแล้ว <laughs> เอาไว้เลสเซนเมเนียเดี๋ยวเดี๋ยวเห็น ออกมาก่อนผู้ท้าชิงอาสุกะเพอร์ซี่เพอร์ซี่เขาอยู่ NXT เลยไม่ได้เข้าแมตช์นี้นะแต่ว่าแต่เอาเพอร์ซี่ไปเจอกับกับใครในเลสเซนเมเนียดี A great champion at NXT. A sole survivor at Survivor Series, the winner of the first ever women's Royal Rumble match. What a start to her career for Asuka. <laughs> <baddest laughs> woman on the Londa it absolutely amazes me how quickly Ronda Rousey and seamlessly made her transition from the world of mixed martial arts mm -hmm. to the world Listen this place. Going nuts. เอาครับ <And introducing S 2> คนต่อมาเพอร์ลีโนแลนด์อย่างเพอร์ซี่ก็ต้องควีนเซรีนา Here we go, and it sounds to me like the crowd is more than ready for this one. So am I, Michael. I've been looking forward to this match for a long, long time. พาชิงอีกคนครับยูริคนนี้ก็มีชุดใหม่รอเลสเซนเบเนีย EP ที่ร้อยสามชุดใหม่มาได้โชว์ชุด, yeah, ชดใหม่แน่ในเลสเซอ์เบเนียไงเอ็ด ก็รอโชว์ชุดใหม่กันบูมบูมเลยส่วนชุดใหม่ที่หลุดมาตอนนี้ในอีพีนี้ก็มีเพอร์ลี่หนึ่งคนแล้วอีกคนใครวะจำได้ว่ามีคนหนึ่งหลุดหลุดไปแล้วชุดใหม่เจ้าของแชมป์หญิงสแ a คดาวเชนาเบ,บ,บ,บสเลอร์ควีนออฟสเปซ เอ๊นึกก่อนใครหลุดชุดใหม่ไปวะอ๋เซดีนาวิลเลียมเออโมนิก้าด้วยสามคนเลยนี่หว่าโอ้ยสะ <laughs> อยหลุด <laughs> แต่ในเดซอนเมเนียเตดีน่าโอลังผีมากอดหลุดหลุดไปก็หลุดไปก็ไม่เป็นไรแต่เพอร์ลี่อะไรนี่จริงหลุดมาวันนี้แล้ว ยูรีมันไม่สนแชมป์เลยอเมินคิดถึงบ้านเอาละครับลุยตะลุมบอลโอ้โหสเปียก่อนเลยครับเทน่าเฟอร์เพอร์ลี่นี่เอาครับเพอร์ลี่สู้เพื่อชุดใหม่เอเอโอ้เชน่าจาับขาไว้สบัด <c oughs> <c oughs> ยูรี่ขอเล่นกับอาซูกะครับคนบ้านเดียวกันรอนดาไปตามดูเพอร์ลี่ครับอาโดนเชนาจ็อเบอเกอร์ไปแล้วโดนซาปเปเียอีกแล้วโอ้ยสองดอกแล้วนะชุดใหม่ชั้นจับเชนา,นาวะวยังเอา พิกมาแบ็คสเตเบิลเด้งเลยครับเชนาโดนลิทชุดใหม่ของเพอร์รี่กลา,างเป็นมัวกันสามสี่คนตรงนั้นอาเพอร์รี่มาครบทุกคนเลยบักกองอยู่ตรงนี้เชนาครับโดนสอกจามเอาล่วงละยูริ อเอาตุยครับเพอร์ลี่นี่สู้โท่นี่ชั้นมันมีของไม่ใช่ตัวกระจอกมัมมี่ไม่มีหรอกชุดใหม่เอาชุดเดิมมดีแล้วจะเสียเสียคาร์เล็กเตเอร์หมดเพอร์ลี่กูว่าทิ้งซอกไปแล้วกด,ดด้วยเออหนึง่ง สองแค่แค่สองเตะเลยยูริโอช่วยกันเตะครับยูริกับเพอร์รี่เพอร์รี่เขาโดนยูริจับโยนโตกเขาเช้หน้าตเตะเวิร์ดลอนดาบ กทุบเหมือนกันโดนโคดไลน์ตกเวทีอยู่เรียบใส่โอ้โหสูเพกใส่เพอร์ลี่ไม่เกรงใจชุดใหม่กันเลยฝั่งนั้นนักมวยยูเซีเจอกันเฮ้ยมวยเออยยูเอฟซีมโดนทุบไปแล้วฝั่งนี้เป็นดับเบิลทีมครับดับเบิลลัรเซเล็กสวี โโอ้หอาสุก้าฟเดินไปหาใครไปหาเพอร์ลี่ไปเล่นงานเพอร์ลี่ยูรี่อุยังเพอร์ลี่ไปยูอีกแล้วกระจัดกระจายเอายูรี่โดนบั๊กโดนแย่ปุ๊บเพอร์ลี่บอกเล่นมากแล้วอีหนูนี่แน่ทุบสองมือให้ อาสุการโดนส่งขึ้นเวทีเชน,นาครับเอาขึ้นมาโดนรีเวิร์สดีดีทีเพอร์อลี่ครับเล็งสัตว์กร,กระบาลโ,โหยูรีโดนไปอาสุการไปนอนแล้วนะแอดฝันดีโอ้นเล็กดอปมาครับเพอร์ลี่จับยูรีขึ้นมาเอาครับ โอ้ลอนหน้าวิ่งมาชนจับลอนหน้าเวียงตกน้ำดูลี่แกบไม่ได้โดนท่อนแขนโดนตุยตุยตุยอาซุกาครับจับเนา้าบิดไปบิดมาเข้าล็อกอาซุกาล็อกแล้วเรียบร้อย เจน่าแก้ออก,สอ,กสอบรอดเอาไม่ยอมครับเจน่าบอกตอนหน้าปัดแกับรวบ จับบิดมาหักแขนโอ้จับที่หน้าขึ้นมาลอนดาเอาอาซูกะขีบกดเลยตอนหน้าทุบแหมนสวยโอกาสเลืกอนเอาลอนดามาโดนเองครับอาซูกะล็อกอาซูกะล็อกแล้วเพอร์ลีดเหยียบ oh! oh! กระทืบก่อน<ม><ม>เดี๋ยวแพ้ด้วยเชน่าล็อกเอาขีบมาครับจับหักขายูริกับอาสุ카ช<ำ>่วยกันทุบเอาอาสุ카เตยโยนทิ้งไปยูริกดครับ<ม>โดนอาสุ카ทุบยี่นี่จุนจ้านลงไปเลยลงไปหายูริครับอาสุ카 จับขึ้นมาต่อยรอ้ย่วงเลยเจโฮลหลืเกินหลังแกเด็กเจน่าหลับคามุมแล้วรอนน้ามาปลุกครับตืนต่นตืนต่นตืน่นอู้งานขลังสู่วนอยู่ญี่ปุ่นทั้งคู่เล่นกันมาแล้ว เอาเนาครับจับหักแขนลอนดา oh man, อาสุกาเห็นเยียบแม่วยไว้ก่อนเ oh. อาอาสุการครับรวบลอนดาไว้ล <the> อนดาเตะไม่ยอม <she> เอาจับได้ครับหมุนเตะเลย <laughs> ดูลี่จับอาสุกามาต่ออดทีบไว้ครับเจเรา เอาเจาครับอาสุกาล็อกอาสุกาล็กอลกอยู่นี่แกะมืออกอกจอกรอดอีกคนเหลือไฟรอนด้ามาโดนโยนเสยสวยกันลุมครับอมากดเฉยเลยไม่เห็นตูรืเไงอาสุกาบอกเตะให้ดีทำเมือนเราจับเจอเมนซูเพกกดด้วยหนึ่ง โอ้ได้แค่หนึ่งเอาละขึ้นมาครบห้าคนอาสุกาจับหักขาลอนดาครับเอ้เพอร์ลี่ต้องเหยียบเพอร์ลี่จับสูเพกใส่อาสุกาขีบใส่ยูรี่แถมสวนลอนดาครับเรียดเรียดเชน่ามากระโดดขวางลำตัวโอ้ย เพอร์ลี่ครับเพอร์ลี่จับยูริล็อกล็อกแล้วครับยูริยอมไหมยูริยูริแก้รอดตายลอนด้ามาเตะใส่ยูริจับยูริแบกสวิงแล้วก็ฟาดไปเจน่าจับทุ่มเพอร์ลี่เด้งเจน่าจับเพอร์ลี่ขึ้นมาโดนลอนด้า เอาเตะไม่โดนนี่เตะโดนจับโยนทิ้งเลยโอยเ,เอาต่อยกับกเพอร์ลี่ครับลอนดาครับจับหักแขนหักแขนแล้วโวอ้อาสุกาทุบไปโดนกรรมการด้วยกรรมการหลับเอาจับลอนดาหักแขนครับหักแขนยูรี่ต้องมาช่วย เดี๋ยวแพ้กรรมการหลับไปแล้วเรียบร้อยค oh, oh. ูรี่มากอ่อกวนจับนแนป,ปมาครับเตะอกใส่อสุกะใส่หลังด้วยเพอร์รี่มาครับคานมากดเฉยเลยโอ้เจ oh, น่ามาทุบก,ก่อนโห oh. เลื่อยมาเลื่อยมากดเฉย oh. เอา เชนาครับใต่ทายแองเกิลไม่ได้เริ่มม่วมวกันเชนาาโดนยูริยูริจับขึ้นมาครับจับโยนมาเตะซ้อคอเรียบร้อยกดแล้วล่างมากดแน่นอนกดแล้วหนึ่งสองอาศัตดิ์คบทันโอ้ยยูริโคตรไลน์เลย จุนไม่เข้าเรื่องอีเจ e จับล้อนหน้ามาครับหักแขนเอาล้อนหน้ามาัดยืดแขนยืดแขน,ย,แขนยืดเสริมความงามเพอร์ลี่จับหักขาล้อนหน้าโอ้ดูรีมัดกวนโอ้โหต่อยใส่ลอนหน้าครับเพอร์ลี่จับลอนหน้าเอาหน้าฟาด คานมากดด้วย1 2เอายูริทุบทันโอ้หูเพอร์ลี่จับรวบยูริไว้ครับสัวจุนจับแบ็คเบเกอร์ซาอาสกาจับเอาเฟอร์ลี่ว่าขอกวนอ้าวเข้าล็อกเลยแบ็ควีโด้ครับเอาเพอร์ลี่แกออกดอกโทโฮหน้าโขกเชือก อัสการ์รวบคอไว้เปรลี่ปาดออกไม่ต้องมาแตะอ่างท่านจีมไปเลกดอบเฉนาจับลอนด้าขึ้นมาโดนเวียงโดนท่อนแขนครับโดนสอกไว้เอรลีดโดนอาสุการท่อนแขนเอาครับ อาซูกาลอ็อกครับเอาไหวไหมครับยูลิกระทือนป้ยกรรมการกระทือใส่ยครับรอดโอ้โหเอา์ูริไม่ได้ <c oughs> ทีมดัน <c oughs> หน้าเลย <c oughs> อเด็กดื้อเอาลอนหน้าไม่ได้ซ <c oughs> อยเซตลอนหน้าครับรัวเป็นรัวเป็นพาย,ยุเลย ตบต่อยสะบัดมือหลังแหวนเออเอาให้ครบเอ,อเป็นชุดครับเจเราเพอร์ลี่คานแข่งกับเชนาอาสกาเจอน้องยุลีเตะเข้ามุมยุลี่เวียงกลับมาอาสกาเวียงกลับอีกเออเชนาบอกเล่นอะไรดุงเหรออีเจนาอีเจอีป้า ตาให้ป้าวะตอนนาครับเข้าหน้าทีมแล้วอาสกะาเจนาเวียงลอนนาตกเวทีเพอร์นี่ทรงยูรินั่งแท่นเอาละครับเฟอร์รีเคลาน่าลงมาโหย นอนกระโปรงเปิดเลยเอาจับหักจับหักครับ <Watch this S 2> จับล็อกแขนล็อกขาโอ้โหไหวไหมยูริโอ้ย,ไไย,อ,ยอาเจมาทุ๊บอดรอดดับบนทีมครับโอ้ยเจน่าโดดเตะก้านคอให้ ลาฟเฟลพิลี่โดนสอบยูริแยบพิลรี่จับขึ้นบาโดนมาเตะซอกคอเรียบร้อยไปแล้วครับกดแล้วหนึ่งสองโอ้ยังยนยยยยรยยยรยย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 ต่ยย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 ้ยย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 ย ขลางนวลสามคนเพอร์ลี่ครับจับท้ายแองเก,กิลชกปท้ายแองเก,กิลชกปอาเจยไไ้มไหมครับเอาช่วยกันทุกโอ้โหเกือบไม่ทันเพอร์ลี่เข้ามุมครับเอาหักคอไปแล้วยูริ ดูรีรอปิดบัญชีอสุการเอ้าอะไรครับเอาโดนแบทซูเฟกโดยเชนาลอนนาโดนยูรีซูเฟกเวียงไปครับเพอร์ลี่เอาเชนาเตะไว้ยูรีจับลอนนาซานแอมาดับล็อกไว้ครับ ลอนดาเฮดบัตเชนาเวียงยูริขยบไม่ได้รู้ทันหนูรู้ทันเวียงเชนาตกเวทีอ้าวลอนดาครับลอนดาหักแขนหักแขนอาสุกะอาสุกะไปไม่โอ้โหยูริทุบกรรมการเลยฉลาดโอ้หจิกหัวลอนดาฟาดเลย ตอนบาดกิ่งไปข้างล่างแล้วข้างบนสี่คนเสน้าม้วนมาคัหักขาหักขาหักขาเอาโดนดันหน้าเลยจีน่าโดนเตะไปแล้วอาจีโอ้โหกระจายจับอาจยมาครับอ๋อยูริจับเพอร์รี่ ดีดีท,ทกีกิ่งกิ่งไปสักไกลเลยออกอโดนดาบอาจีกิ่งเหมือนกันครับยูริตกเวทีด้วยออกโดนขีดหน้าอสกาจับยูริเอ้ยเพอร์ลี่ <SU cc ion> สับสนจับเพอร์ลี่ขึ้นมาสุดท้าย เตะคอมโบคอมโบคอมโบแล้วเตะหน้าสามกิ่งอีกแล้วแล้วชาร์จรอจะปิดเนหน่าครับเอาแล้วครับลอนหน้ามากวนลอนหน้าจับเจ๊แบกบเจ๊ดินหลุดใส่แบกวีโดยูรี่ขวนดูนี่ครับ ตั้งหลักรอประเดศึกเจน่าวิ่งมาเอาโดนเจน่าต่อยเอาโดนเวียงครับยูริอสกาโดนหักแขนแล้วครับเฮ้ยหักแขนแล้วไหวไหมอเจอสกาลอนดาหักแล้วเข้าลอนดาหักเรียบร้อยครับ

eking out a win. I can honestly say that a win is a little more satisfying when you make your opponent tap out. You've got that right partner. again, huge win here tonight.